วู้ฮู้ วู้ฮู้ พี่เอกอยู่เปล่าเนี่ย
อยู่เนี่ย
อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงนอนอยู่บนเนี้ย
โอ้โหไปทำอะไรบนนั้นน่ะ
<laughs> ฮะก็อยากนอนบนที่แปลกๆมั่งอ่ะ
นอนบนที่แปลกๆเหรอ
เออ
เอางี้ดีกว่าถ้านอนบนที่แปลกๆแบบนี้นี่เลยนี่จากคราวที่แล้วเพื่อนก็ถามมาเราขึ้นไปนอนข้างบนได้ยังไงใช่ป่ะ
อ้าว อ๋อ
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเอาออกมาให้เพื่อนดูก่อนนี่เอาแบบนี้เอาบันไดออกมาใช่ไหมแล้วก็เอาที่นอนออกมา
อะไรอ่ะ แล้วไงต่อ
นี่เสร็จแล้วเราก็วางเอาไว้ เราก็ขึ้นบันไดขึ้นบันไดแล้วเราก็เอาที่นอนวางแล้วก็ขึ้นไปนอน
วางเอาไว้ อ่า
เอาบันไดออกไปไว้ที่อื่น นี่เรียบร้อยแล้ว
เอาบันไดออกไปไว้ที่อื่นเอาแล้วจะเอาออกไปทำไม
แล้วเราก็ได้นอนบนที่สูงแบบนี้ไง
แล้วไงต่ออ่ะ
นี่ไงเรียบร้อยแล้วสุดยอดปะล่ะ
โธ่
เพื่อนถามไงคราวที่แล้วขึ้นมานอนข้างบนยังไงไงนี่แบบนี้นี่เองมันเป็นความลับ
มันเป็นความแลบเหรอ
อ่ามันเป็นความลับ
เนี่ยนะ
เป็นความลับเออเป็นความลับ
เออ
นี่นี่มานี่ลงมาได้แล้ว
เอาไหมอ่ะ
วันนี้เอาความลับแค่นี้อ่ะ
เฮ้ย
<laughs> แต่วันนี้เราจะมาทำ challenge อันนี้ challenge ห้ามโดนสีดำ
เฮ้ย
ห้ามโดนสีดำ
แล้วมันจะทำยังไงห้ามโดนสีดำ
เฮ้ยทำได้ดิแต่ก่อนอื่นนะพี่เอกตัวดำเมี่ยมเลยอ่ะดูดิ
แล้วไงต่ออ่ะ
ต้องเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนเสื้อผ้า
โอ้
ได้ยังเร็วๆเข้ารอนานแล้วเนี่ยตัวพี่ฝนมีอะไรเป็นสีดำมั่งเนี่ยจอด
อยู่ดีๆก็ให้เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วมาบังทำไมนี่
พี่ฝนไม่มีสีดำในตัวนะพี่ฝนมีแต่สีชมพูกับสีฟ้าแล้วก็สีแดงสีเขียวของจอร์จเองอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
<laughs> ชุดอะไรอ่ะ
นี่ไงมันมีดำทุกชุดอ่ะ
นอนรอตั้งนานแล้วพี่เอกได้ยังกันเสื้อผ้า
มัน มันมีแต่สีอื่นนะอ่าเนี่ย
ก็บอกว่าห้ามโดนสีดำไงได้ยังได้ยัง
นี่ไง ขาวแดงได้ไหมขาวแดง
<laughs> ยังไงก็ได้อย่าให้มีสีดำก็แล้วกัน
เอาไม่มีสีดำเลยเหรอ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เออเออ
ไหนดูดิไหนดูดิโอ้โหนี่ชุดอะไรเนี่ย
นี่ไง ไม่รู้ก็ไม่มีสีดำแล้วไง เฮ้ยแล้วปุ๊กปิ๊กเขาจะทำไงกับนายดีอ่ะ
โอ้โหดูดิดูดิ แดงกับขาวมาเลย
เออทำไงกับปุ๊กปิ๊กเดียพี่ฝน
โอ้ ก็ ก็ใช้ได้นะแบบนี้ก็ใช้ได้
ปุ๊กปิ๊กไม่ใช่สีดำนะปุ๊กปิ๊กเป็นสีเทาใช่ไหม
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เออปุ๊กปิ๊กเป็นสีเทาเราเอาห้ามห้ามเอาเพื่อนเราออก
เออ
เออเออตรงไหนที่มันมีสีดำเยอะๆมั่งอ่ะเราห้ามโดนอ่ะ
อ๋อสีดำเยอะๆก็นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตรงนี้เพื่อนเขาเล่นอะไรกันนะพี่เอก
ไหนอ่ะ
เนี่ยฝั่งนี้เขาเล่นอะไรกันอ่ะ
เขาลากเล่นกันอยู่
โอ้ยเขาลากรถเลื่อนเล่นกันเหรอ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอไปเล่นมั่งได้เปล่าอ่ะแต่ว่าเราห้ามโดนสีดำนะเฮ้ยเพื่อนมีสีดำหมดเลยอ่ะเฮ้ยโอ้โห
โอ้โหดำทั้งหมดเลยอ่ะ เฮ้ยแล้ว
ดำเพียบเลย
ทำไมเพื่อนวิ่งถอยหลังอ่ะ
เพื่อนวิ่งถอยหลังได้เหรอเพราะเพื่อนอย่าโดนเราเพื่อนอย่าโดนเรา
เมื่อกี้เพื่อนวิ่งถอยหลังอ่ะ
เพื่อนเพื่อนสีอะไรนี่เพื่อนสีส้มโดนได้เพื่อนสีส้มโดนได้นี่เพื่อนคนนี้สีดำอ่ะ
เพื่อนคนนี้สีดำเขาดำหมดอ่ะ
นี่นี่ตรงนี้ไม่ดำอันนี้ขาวเขาจะพาเราไปส่งโรงพยาบาล
เหรอ เฮ้ยพี่ฝนเขาวิ่งวนไม่ใช่โรงพยาบาลแล้วแหละทางนั้นอ่ะ
เขาจะพาเราไปไหนเนี่ยเพื่อนเพื่อนเราห้ามโดนสีดำเฮ้อเพื่อนเพื่อนเราออกก่อน
เราอยู่บนรถไม่ใช่เหรอ
ก็เราอยู่บนรถไงเดี๋ยวเพื่อนเผื่อเอารถออกอะไรเงี้ย
โอ้แล้วอย่างนี้เราจะเข้าไปในสถานีตำรวจยังไงมันดำตั้งแต่ทางเข้า
เข้าไม่ได้เหรอ
เข้าไม่ได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไงดีอ่ะ
ต้องหาทางเข้าโดยไม่โดนสีดำใช่ไหม
หาทางเข้ายังไงมันมีอุปกรณ์อะไรที่เราสามารถเข้าไปได้โดยที่เราไม่โดนสีดำบ้างเปล่าเพื่อนอย่ามาโดนเราเพื่อนเบาะนายสีดำ
หาทางเข้ายังไง ลองอ้อมไป <laughs> เดี๋ยว
เบาะรถนายสีดำเพื่อนโดนเราไม่ได้
เดี๋ยวพี่เอกอ้อมไปดูข้างหลังก่อนนะขึ้นยังไงได้เนี่ย
เพื่อนอย่าเพื่อนอย่าเบาะนายสีดำ
โอ้ยพี่ฝน
เพื่อนอย่ามายุ่งกับเรานายเอารถสีดำออกมาเราเข้าไม่ได้
ขึ้นไม่ได้อ่ะข้างนอกข้างในเป็นสีดำอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันมีรถอันไหนที่มันไม่มีสีดำบ้างเนี่ย เดี๋ยวนะ เออ
โอ้สเก็ตบอร์ดก็สีดำ
สเก็ตบอร์ดก็สีดำเหรอ
เออ
โอ้ทำไงดีอ่ะอ๋อนี่ไงนี่ไงเพื่อนเพื่อนทำให้แล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
เพื่อนอะไรมา
นี่เพื่อนเอาตะกร้ามาให้พี่ฝนแล้ว
แล้วจะเข็นไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนเข็นเราไปไหนก็ไม่รู้
<laughs> จะไม่ได้เข้าเอาดิ
นี่ไงนี่เข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว เพื่อนจะพาเราเข้าไปแล้วเพื่อนเข็นเข้าไปเลย
แล้วพี่เอกจะเข้าไงอะเนี่ย
เพื่อนเข็นเข้าไปเลย
เดี๋ยวก่อนนะพี่เอกต้องการโอ้บันไดก็สีดำพี่ฝน
เพื่อนเข็นเลยเข็นดิเพื่อนไม่เข็นพี่ฝนน่ะ
อื
พี่เอกเข็นพี่ฝนเข้าไปดิ
ม เอาพี่เอกก็โดนสีดำมาดิ
พี่เอกก็ตุยใช่ป่ะล่ะ
เออไม่เอา
ทำไงดีอ่ะเฮ้ยเพื่อนอย่ามาโดนเราเพื่อนอย่ามาโดนเรา
เอาอย่างอื่นเอาอย่างอื่น
มันมีทางเข้าทางอื่นไหมนี่นี่ตรงนี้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 ไปได้พี่เอก
เราจะเข้าไปยังไงอ่ะ
นี่ไง โดดมา นี่ไงนี่ไงไม่โดนสีดำ
จะกระโดดทำไมมันมีแต่สีขาวกับสีเขียว
นี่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  มาเร็วเข้า นี่ไงตรงสไลเดอร์เข้าได้
แล้วกระโดดไปไงหลังคาของสีดำเหรอ
นี่ไงนี่ไงปึ๊บ หลังคาสีดำเปล่าไม่รู้เดี๋ยวขอไปดูก่อน
หลังคาสีดำพี่ฝน
หลังคาสีดำเหรอไม่ใช่สีดำ
สีดำเหรอ
ไม่ใช่สีดำ
สีน้ำเงินเหรอ
เออสีน้ำเงินเข้ม
เราต้องไปทางนี้เปล่า
ไปได้เปล่า
นี่ไง
โอ้พี่เอกโดดเก่งอะ
ตรงนี้สีดำ
ตรงไหนสีดำ
ตรงลานเฮลิคอปเตอร์สีดำ
ฮึบนี่
งั้นเราก็ลงตรงปล่องนี่แหละลงไปได้เลยเพราะข้างล่างเป็นสีขาว
ใช่ลงได้เลยไหม เฮ้ยนี่ไงเราสามารถเข้าได้
เฮ้ยเราเข้ามายืน้ในโรงพักได้เรียบร้อยแล้ว
ปึ๊บนี่โอ สุดยอดเลย
โอ
โอ้
้
โดยที่เราไม่โดนสีดำ
ใช่แล้วเราไม่โดนสีดำ
เยี่ยมเลยแล้วเราจะออกยังไงอะ
ออกรูเดิมไง
<laughs> ออกรูเดิมเหรอ
บันไดสีเทาเนี่ยไม่เป็นไร
บันไดสีเทาออกได้ออกได้โอเคโอเคโอเค
ออกได้ออกได้ออกได้นี่เอ้ยแต่เรากระโดดลงไปไม่ได้เลยพี่ฝนเพราะว่าถนนสีดำหมดเลย
ฮึบ ฮึบ ถนนเป็นสีดำเราโดนไม่ได้ใช่ป่ะ
งั้นลงไปตรงนี้แล้วกันแม่
ได้ไหมโอ้โหพี่เอกสุดยอดเลยโอ้เยี่ยมเลยโอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
แล้วอันนี้ทำไงอ่ะ
นี่อะไรโรงพยาบาลเหรอ
โรงพยาบาลข้างในไม่มีสีดำเท่าไหร่เลย
นี่ไงนี่ไงเข้าข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยถนนนี่สีดำหรือสีเทาเนี่ย
สีเทานี่ตรงนี้สีเทามาได้ ตรงนี้มาได้นี่นี่นี่ไงนี่ไงตรงนี้สีเหลือง เนี่ยปีนขึ้นได้ปุ๊บเข้าโรงพยาบาลโดยที่ไม่โดนสีดำ
อือหือเข้าโรงพยาบาลโดยไม่โดนสีดำ
นี่ไง เออ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เข้าได้เข้าได้โอ้ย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 เฮ้ยตรงนี้มันมีซอมบี้ไม่ใช่หรอ
เข้าได้ละ มันมีแต่เราไม่ได้ไปหาซอมบี้นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรอ่ะ เข็มฉีดยาพี่เอก
สีเขียวโดนได้
เข็มฉีดยาพี่เอกไปไหนแล้ว
หารูลงอยู่แต่ตรงนี้
นี่เลยฉีดซะก่อนฉีดปืดปืด
ตรงนี้ไม้เป็นสีอะไรอ่ะไม่ใช่สีดำนี่นะ
ปืดปืดนี่ พี่เอกโดนไปแล้ว
โดนไปแล้วแล้วเป็นไงอ่ะพี่เอกไม่เป็นไร
พี่เอกโดนสีเขียวไปแล้วอ่ะ
เออไม่เป็นไรพี่เอกไม่มีสีดำ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอเดี๋ยวเล็งก่อนเล็งก่อนมีไหมสีดำมีไหม
มีเนี่ยมีเนี่ยโน้ตมีมีจออยู่เนี่ย
ปึ๊บ ไม้มันเป็นสีน้ำตาลไม่เป็นไรเราโดนได้
เนี่ยประตูเนี่ยสีน้ำตาลเข้าได้
นี่เห็นเปล่าในที่สุดแล้วก็สามารถเข้ามาในโรงพยาบาลได้โดยที่เราไม่โดนสีดำ
เนี่ยเข้าได้ทุกห้องเลยเนี่ย
นี่ห้องอันนี้โดนได้เปล่านี่ไง
ได้แต่ห้องเอ็กซเรย์โดนไม่ได้เนี่ยอันนี้สีดำ
เอ็กซเรย์โดนได้นี่ไง
นี่ตัวเนี้ยสีดำฟิล์มเอ็กซเรย์เป็นสีดำ
ฟิล์มเอ็กซเรย์แต่เราไม่ได้โดนอะไรไง
หรอ
เออเราไม่ได้โดนอะไรแล้วเข้าได้นี่ไง
อ๋อทางนู้นห้องผ่าตัดนะห้องผ่าตัด
เราเข้าได้นี่ไงนี่ไงเข้าได้นี่เข้ามาตรงกลางเนี่ยเข้าได้
ผ่าตัดก็ได้เหมือนกัน
นี่ไงเอ็กซเรย์แล้ว
เอ็กซเรย์แล้วเป็นไรอ่ะ
นี่ไงไม่รู้ดินั่งอยู่เฉยๆเนี่ย
อ๋อ มีปุ่มเผาไฟไหม
ไม่ <laughs>
มีปุ่มเผาไฟไหม
เอาพี่เอกเอารถไอ้นั่นออกมาให้พี่ฝนหน่อย
รถอะไรอ่ะ
รถนอนอ่ะรถที่มันเป็นรถชูชีพอ่ะ
รถชูชีพไหนอ่ะ
อ่าอ่ารถชูชีพนะอ่ะเดี๋ยวพี่เอกดึงพี่ฝนออกไปที
ทำไมอ่ะ
เอาหน้าเอาหน้า
รถชูชีพเหรอ
ในตัวก็มี
ไม่เอาเอานี่ดีกว่า
เอามาเร็วๆดึงพี่ฝนออกไปทีเดี๋ยวพี่ฝนทำอะไรให้ดู
ทำอะไรอีกอ่ะ
เร็วๆดิดึงพี่ฝนออกไป
ไม่ออกอ่ะ
อ่า ดึงออกไปดิดึงออก ดึงให้ออก ดึงให้ออก
ดึงออกไงอะนอนอยู่อะ
ก็นอนอยู่ไงก็ดึงให้ออกเลย
ว้าว้าไม่มีมีแต่ให้
เอาไม่เอาก็ได้อ่ะเสร็จแล้วพี่เอกเอารถออก
เอา เอารถออกทำไมอ่ะ
เอารถ <laughs> ได้เลย
เอา
เอารถรถเราเอาเข้ามาทำไมล่ะปะโท
ไม่ได้เอาเข้าอ่ะ
อุตส่าห์ได้แล้วนี่พี่เอกก็
แล้วกระโดดทำไมอ่ะ
ก็ต้องเอาออกไง
มามามาลากใหม่เอาไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ข้างในเนี่ย
เอ้ยดันไม่เข้าโอ้ยประตูหนีบ
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
ประตูหนีบไปพี่ฝน
เอาเร็ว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  นี่
เฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
เอาเลยเข้ามาด้วยกันเลยครับเนี่ย
เลยเข้าใหม่เลยทีนี้
ทำไงดีอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมันจะตัวหักมันจะตัวหัก
ตัวหักอะไรอ่ะ
เออมันจะตัวหักไงเพราะเมื่อกี้เอารถเข้ามาทำไมก็ไม่รู้มันได้แล้วนี่ ดูเลยไม่ได้เลย
ทำไงอ่ะ
ก็พี่เอกนั่นแหละ
เนี่ยก็ตัวหักอย่างนี้ไปแล้ว
เอาเข้าไปเอาเข้าไปใหม่เอาเข้าไปใหม่
ต้องเข้าไปข้างในด้วยเหรอ
เออนี่โดนสีดำตายตุยไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย
ใครโดน
เอาเข้าไปดิ
เข้าไปแล้วเนี่ย
เนี่ยออกมาแล้วเอาออกไปเอาออกไป
อ่าออกไปแล้ว
เออเรียบร้อยแล้ว
แล้วจะให้ตัวหักทำไมอ่ะ
ไปหลอกเพื่อน <laughs> ได้แล้วนี่เพื่อนโอ้ยเพื่อนมาเยี่ยมเราเพื่อนมาเยี่ยมเราเนี่ยดูดิ เพื่อนเราหลังแอนละ <laughs> เพื่อนมาเยี่ยมเรา โอ้เพื่อนเอาดอกไม้มาเยี่ยมเราตัวหักเลย
อ้าว มีเด็กมาด้วยเนี่ย
เพื่อนอย่าโดนสีดำเรา อย่าโดนอย่าให้เราโดนสีดำไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราแพ้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเราตุยไงเราไปดูที่อื่นกันต่อดีกว่าพี่เอกแล้วพี่ฝนออกไปอย่างนี้เหรอ
เออไปเดี๋ยวพี่เอกแบกน้องมาด้วย
นี่เราไปยังไงอะทางเนี้ยมันมีสีดำอย่างเดียวเลยอะ
มันใช่ไงมันสีดำมันต้องไปทางอื่นไง
แล้วเราจะไปทางไหนอะ
ประตูนี้ได้ไหมอ่ะประตูนี้ออกได้ไหมอ่ะ
ข้างหลังไปได้ปะ ข้างหลังไปได้ไหมนี่ไงเออเออนี่ไงนี่ไง นี่ไง
โอ้โหมันเทาแค่นี้เองอ่ะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะ
เราต้องกระโดดขึ้นข้างบนแล้วอ่ะ
กระโดดได้ไหม โดดได้อยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮึบโดดได้ไหม
ตัว ตัวติดอ่ะพี่ฝน
โดดได้ไหมเฮ้ยพี่พี่เอกพี่ฝนติดแล้วอ่ะ
ใช่มันติดแล้ว มันติดหลังคาไง
เออมันติดหลังคาแล้วเราจะออกจากโรงพยาบาลยังไงอ่ะ
เราต้องออกทางเดิมอ่ะ
ออกทางไหนอ่ะ
ออกทางรูนี่ไง
โดดได้ไหมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันฮึบอ้าวติดอ่ะ
ติดอะดิทำไงล่ะทีเนี้ยออกไปจากโรงพยาบาลไม่ได้
ติดแล้ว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 ทำไงดีอ่ะ
ต้องใช้บันไดอ่ะแล้วบันไดมันก็ไม่ได้โอ้ยโอ้ยโดนจอตุยแล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวนะบันไดเป็นสีอะไร
เป็นสีดำอ่ะ
บันไดก็เป็นสี
อ๋อออกไม่ได้อ่ะทำไงดีอ่ะ
จริงๆบันไดมันเป็นสีเทานะ
สีเทาแดงเหรอ
สีเทาแดงนะ
ไหนลองดูดิเฮ้ย
เฮ้ยบันไดของพี่เป็นสีขาวอะ ไปแล้ว
ได้ไหมเฮ้ยมันเป็นสีดำอ่ะพี่เอก
ขึ้นมา ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไม่สนใจแล้วไปแล้ว
บันไดมันเป็นสีดำอ่ะ
ก็ตอนเดินมาถึงข้างบนยอดก็กระโดดเอาดิ
บนยอดกระโดดแล้วเนี่ย
กระโดดขึ้นมาดิฮึบ
ฮึบเออได้อยู่เออไม่โดนไม่โดนได้อยู่ได้อยู่
ก็ไม่โดนสีดำแล้ว เราต้องไปรูไหนเนี่ยออกทางนี้ก็ไม่ได้
ต้องออกลุงหลังนี่ลุงหลัง
ต้องออกรูเดิมอีกเหรอ
นี่นี่รูหลังรูหลังรูเดิมนี่
เราไปไหนต่อเนี่ยที่ไม่ใช่สีดำเนี่ย่
ปึ๊บนี เรียบร้อย แล้วเราจะไปยังไงนี่ไงบนนี้ไปได้เปล่า
เฮ้ย ไปบนเนี้ยเหรอ
เออบนนี้ไปได้เปล่า
เพกปีนมาข้างบนน่ะข้างบนเป็นสีขาวอะนะ
ขึ้นได้ไหม
ได้แล้วก็มีหลอดไฟกระพริบปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บอยู่ด้วย แล้วเราก็กระโดดข้ามไปตรงนู้นได้เลยนะ
ได้ไหมไปได้ปะล่ะ
นี่ไงเราก็กระโดดข้ามไปไม่ให้โดนสีดำใช่ไหม
โดดข้ามไป
แล้วก็วิ่งเลยกระโดดปิ้วเรียบร้อย
แล้วก็วิ่งลง ปุ๊บ นี่เรียบร้อยเราสำเร็จแล้วเราสำเร็จแล้ว
ไม่โดนสีดำไม่โดนสีดำ
ไม่โดนสีดำเรียบร้อยเราเก่ง เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยหมดยังอ่ะหมดยัง
เราไปไหนต่อ โอ้โหนี่ไงดำทั้งร้านเลยเนี่ย
ไหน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 
ดำทั้งอันเลย
โอ้ยอันนี้มันอาเขตอ่ะเล่นเกมเหรอ
ใช่
เออเราต้องโดดข้ามไป
แล้วจะไปไงเนี่ย
เราก็โดดข้ามไปไง
ฮึบ
ได้ไหมโดนแล้วตุยแล้ว
พี่เอกโดนอะไรเนี่ยเอ้ย
ตุยแล้ว
<laughs> เต็มกระจกเลย
แล้วพี่ฝนกระโดดข้ามที่นอนไปนี่เห็นไหมเอาที่นอนวางก็ไม่โดนสีดำแล้ว
โธ่
เรียบร้อย เพื่อนอย่ามาโดนเราขึ้นไปชั้นสอง
แล้วนี่ไปไหนต่อเนี่ย ขึ้นไปชั้นสองใช่ไหม
นี่ชั้นสองก็มีแต่สีแดงทั้งนั้นเลย
อืม
นั่งได้สบาย
ขอ happy birthday ใคร
Happy Birthday พวกเรา
อ่าลง
เรียบร้อยไม่โดนแล้วสีดำ
ออกไปข้างนอกไง
ออกไปข้างนอกออกประตูหลังก็ได้เนี่ย
ออกทำอะไรประตูหลังเอ้ยแล้วเอาเอาที่นอนออกเฉยพี่เอกกระเด็นเลย
ออกประตูหลังเอ้ยเฮ้ยพี่เอกพี่ฝนตุย
ออกไปไม่ดูไง
อ้า
เรียบร้อย
ตุยแล้วอ่ะเรียบร้อยอ่ะเรียบร้อยเลย ทำไงอ่ะตุยแล้ว
อ๋อทำไงก็ตุยแล้วไงตุยแล้วพี่เอกก็ชนะดิ
พี่เอกชนะแล้ว ตุยเออ
เอออะไรของพี่ฝนเนี่ย
ออกประตูหลังเลยตุยเลย
ก็บอกแล้วว่าให้ออกมาดีๆ
เออไม่เออแพ้จนได้